โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ก็ ไม่ทันค่ะทุกคนออกมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นเลขแล้วนะคะ จุดธูปวันพระนะคะทุกคน เลขวันพระนะคะ ตอนนี้ โอ้ทั้งเสียงผู้เสียงอะไร แอดไม่ได้เป็นคนจุดนะคะ มือจุดเขาไหว้พระค่ะ แล้วเขาก็จุดเลยค่ะ แอดก็ เพิ่งมาค่ะ ไม่ทันตอนธูปไหม้นะคะ มาตอนเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ก็ ขอให้บุญบารมีนี้นะคะ อวยพรให้ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ได้โชคได้ลาภกันทุกท่านนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้ เลขนี้แตกนะคะ หวยไหนก็ คงหวยลาวเลยค่ะพรุ่งนี้ ก็ลองพิจารณาดูค่ะ เลขวันพระนะคะ เลขธูปวันพระเหมือนทุกรอบอะค่ะ แต่สองงวดที่แตกมาไม่ใช่แอดจุดนะคะ มือจุดเขา แอดก็ อาศัยบุญบารมีเขาเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็มาไม่ทันนะคะ มาตอนเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ก็ใครเห็นเลขอะไรก็ดูเอาเด้อ เดี๋ยวรอธูปอันนี้ ธูปที่ไหว้พระไม่หมดก่อนนะคะ ทุกคน แอดจะถ่ายให้ดูว่ามีเลขม้วนไหมหรือยังไงไหมนะคะ พูดแล้วแอดก็ไหว้พระก่อนค่ะ ขอโทษนะคะ มาไม่ทันค่ะ <laughs> มัวแต่จิ้มเลขอยู่ กว่าจะตั้งกล้องกว่าจะอะไร เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้บุญบารมีนี้แผ่ไปถึงทุกคนเนาะ ขอให้ได้โชคได้ลาภกันเหมือนเช่นทุกงวดนะคะที่จุด ขอโชคขอลาภนะคะ ห่วย เอาแอปก็ไม่ได้ให้ดูไอ้นั่นเนาะก็ดูเลขธูปไปเลยค่ะโอ้ยเสียดายค่ะมาไม่ทันทุกคน ดูกันไปก่อนนะคะอีกตัวหนึ่งทำไมไม่ชัดก็ไม่รู้นะคะ แอดตั้งกล้องเอียงนะคะ ไม่เห็นม้วนเลยค่ะทุกคนหรือกำลังจะม้วนบ่ ปกติถ้าม้วนก็ม้วนตั้งแต่ข้างบนแล้วค่ะรอก่อนนะคะ หรือทางนี้บ่ เลขหยังน้อนั่น สาธุ มีธูปม้วนไหม ไม่มีค่ะทุกคน ก็นี่ละค่ะเลขธูปอีกตัวหนึ่งเหมือนไม่ชัดเลยนะคะก็ลองพิจารณากันดูนะคะเดี๋ยวแอดเห็นเป็นตัวไหนแอดก็จะขึ้นให้เลยนะคะ ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะท่านคงจะให้แค่นี้ละค่ะเพราะเลขธูป เอ เป็นเลขไม่นอแบบนี้ ไม่น่าจะ แต่ทำไมขี้ธูปไม่ร่วงทุกคน เกี่ยวไหม อ่ะ มาดูกัน แอดให้ดู เอาออกจากกันนี้ โอ้ย ไม่รู้เกี่ยวไหมนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ขี้ธูปไม่หักนะคะ ธูปไม่ร่วงค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนงวดนี้ นี่ค่ะ ธูปไม่ร่วงนะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เห็นกันแล้วเนาะ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวถ่ายอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้นะคะ นี่มุมนี้ มุมนี้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะคะ ทุกท่านก็ลองพิจารณากันดูนะคะ แต่ว่า ก็แปลกอยู่เนาะ หรือเขาเป็นอย่างนี้กันหมดบ่ นี่นะคะ ไม่ร่วงนะคะ ทูม เห็นชัดไหมคะ เอาเอาเอากำลังจะร่วงแล้ว ร่วงไปแล้วหนึ่งอันนะคะ เอามาให้ดูทางนี้ชัดๆก่อน ทุกคนบอกเวียนหัว อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ นี่ละค่ะ แค่นี้ละค่ะทุกคน แล้วก็เลขตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านโชคดีนะคะ ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ